อ่าสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับเป็นการแข่งการ์ดประจำสัปดาห์ที่ร้านการ์ตูนพี่พงศ์ ไม่ต้องใส่ก็ได้แมสเบิร์ดแล้วตอนนี้ เป็นบัดดี้ไฟท์นะครับหลังจากแข่งบัดดี้เสร็จเราก็จะแข่งแวน อ่าวันนี้พี่จะบอกข่าวดีกันเล็กน้อย วันนี้แล็กไม่มีนะครับเพราะว่าเด็กบอกว่าจัด deck ไม่ทันดู list พี่ตอนตีสองพี่ลงประมาณตีหนึ่งที่คือตีหนึ่ง เด็กเห็นตีหนึ่งตีสองจัดไม่ทันวันนี้มาแข่งเลยตื่นสาย วันนี้เริ่มกฎใหม่เลยนะครับแบน เราจะเริ่มอ่าเราทีนี้ ขอประชาสัมพันธ์ก่อน เดี๋ยววันพุธนี้นะครับวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี่มี สำหรับบัดดี้ไฟนะครับมี เอฟ ดี ศูนย์เจ็ด กับศูนย์แปดนะครับบอล เอฟ ดี ศูนย์เจ็ด ไม่ต้องเรียกแล้ว
แจ็ค ศูนย์เจ็ดแจ็คไนท์ศูนย์แปด
อ่าพูดมัน ศูนย์เจ็ดเป็นแจ็คไนท์
ศูนย์แปดเจมโคน
ศูนย์แปด เป็นเจมส์โคนนี่มันเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งจับพร้อมเล่นแล้วก็มีของเก่าๆคุ้มมากนะครับพี่ทำทั้ง pre-order ทั้งทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะแล้วสุ่มหลังกล่องมันก็จะมี มีการ์ดสวยๆนะครับแล้วเราทำแบบไม่สุ่มด้วยปะทำยัง
อ่าใช่ครับแล้ว
ทำไม่สุ่มด้วยฮะใครซื้อแบบไม่อยากได้หลังกล่องสวยๆก็ เราก็ลดราคาให้แล้วก็หลังกล่องไปขายแพงๆแท้ๆแต่ถ้าแค่ไม่บ้าฟอยก็ซื้อแบบไม่สุ่มได้เอาละแล้วก็ยังมี วี บี สิบสองกับสิบสามนะครับ
อ่าวีวีวี
แล้วมันจะยืนตรงนู้นทำไมล่ะพี่ วี บี สิบสอง สิบสาม มีอะไรของแวนการ์ด
สิบสองมีชาโดอควาแล้วก็นารุคามิส่วนสิบสามมีเจเนแองเฟแล้วก็เกียร์โคนิเคิล
แล้วก็ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
ครับผม
แล้วก็สัปดาห์ต่อไป สัปดาห์ต่อไปนี่อะไรทีเด็ดสำหรับบัดดี้ไฟเลย
ชิน ยู บีศูนย์หก
พุธที่ยี่สิบแปดนะครับชิน บี ที ศูนย์หกนะครับขีดหนึ่งขีดสอง
ยูบียูบีครับ ชิน ยู บี
อาชิน ยู บี ศูนย์หก ราคาเท่าไหร่
ราคาร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ยังไงต่อ
ก็
ออกวันพุธนะ
ขอบคุณครับมี
พุธที่ยี่สิบแปดพี่ทำ pre-order แล้วก็ทั้ง Shopee Lazada เลยส่วน TikTok ก็จะลงใกล้ๆตอนนี้ TikTok ส่งฟรี ซื้อ Lazada ก็มีการคืนเงินนะครับ แล้วก็ Shopee ก็มีโค้ดส่งฟรีไปส่งฟรีได้ที่พูดมาทั้งหมดมีทั้ง Shopee Lazada นะครับ เอามาเดี๋ยวเราจะอะไรนะ มาเราจะเริ่มกันสองในสามนะครับเราจะเล่นกันสองในสามข้างนี้เราไม่สามารถให้เห็นหน้าได้นะครับชี้ไปข้างนี้เพราะว่าเป็นมิสเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นมิสเตอร์ผ้าห่มเอาอะไรมาเล่นผ้าห่ม
เอากาก้าจูวิวครับ
G บูทวิวแล้วเดี๋ยวชิน ยู บี ศูนย์หก ออกนี่จะซื้ออะไรมาเล่น
อ่าอัทราแล้วก็เจ
ไอ้อาโทล่าอีกแล้วอ่ะ
ครับ
มึงเล่นอาโทล่า รู้ไหมผ้าห่มรู้ใช่ไหมว่าอาโทล่าออกมาแล้วแม่งเป็นแชมป์โลกเลยแชมป์เลยอ่ะ
ผมไม่รู้
ไอ้ไม่รู้เดี๋ยวเล่นโอ้ยมีไงเล่า อ่าวันนี้เอาอะไรมาเล่นก่อน G
จีบูทวิวครับ
G บูทวิวนะครับ มีลอสไหม
มีครับ นี่ครับ
นะนะอ่ะเอาไปวางข้างๆได้เลยเห็นละเอาไปวางข้างๆนอกอ่ะเพียงแบบเราก็จะมาเจอกับข้างนี้ครับทางซ้ายของไลฟ์หรือว่าทางขวาของ YouTube นะครับ เตเต้เรานี่เองวันนี้แล็กนรกตายหมดนะแต่
เยี่ยมยอด
อ่ะเตเอาอะไรมาเล่น
เอนเชนเวิร์เหมือนเดิมพี่
ได้ข่าวมีมุกเดิมมันมี มี เวิร์เดียว
เวอร์เดียว
เวิร์อื่นขายแหลกไปเรียบร้อย
เล็กว่าหนึ่งขอขอขออนาคตอีกหน่อยหนึ่ง
อะไรอะไร
ฮีโร่ขออนาคตมาอีกนิดหนึ่งก่อน
เอ้ยแล้วศูนย์หกเติมป่ะ
เติมพี่เติมเอนเชน
อ่าศูนย์หกนี่ต้องเติมนะครับ
ตัดเวทตึงๆ
ราคา ราคาร้อยสามห้าไอ้ร้อยห้าสิบบาทเองเอาอะไรมาเล่นนะวันนี้สรุป
เอนเชนซิกเกอร์รีบี
ไอ้พูดให้จบสิยาวๆ
ชื่อย่อ <laughs> วันนี้ย่อ
ดูเอลซิกเกอร์เทมเพสเอนฟอร์เซอร์รีไวเวอร์วัดดี้
เออมึงเรียกให้จบนะเรียกให้ตลอดนะมึง
โอ้ยพี่เสียเวลา
มาเดี๋ยวเราเล่นกันสองต่อหนึ่งเอ้ยใครชนะกันสองเกมก่อนก็เลิกเลยนะครับเราจะโยนลูกเต๋ากันอ่ะสองลูกสีแดง
ไปก่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านใน Facebook ว่าส่งอะไรมาเก้า
เก้า เออพี่มองเบิ้ลไหม
สาม เบิ้ลคูณสองไงรู้อยู่แล้ว
เคเบิลนะ เจ็ดโอเค
เจ็ดอ่าทางนี้ลงก่อนนะครับเกมต่อไปทางนี้จะลงก่อน
พี่ตัดก่อนไหม
อ่าพี่จะบอกข่าวเรื่องเรื่องไอ้นี่หน่อยนะเรื่อง
น่าจะสั่ง
เรื่องการแข่งชิงโควต้าของ
เบิกเนตร
ของแวนการ์ดที่พี่ต้าไปได้แชมป์มานะพี่ต้าก็ได้สรีดไปแล้วไม่ต้องมาแย่งกันในร้าน ได้แชมป์มาเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาตอบทาง Facebook หน่อยสิ
ผมต้องก่อนใช่ไหมพี่
ใช่เริ่มก่อนเลย
จั่ว
อ่าเสียบ๊อบบอกดีใจมากๆครับและโดนขนาดนั้นมึงแน่ใจนะเสียบ๊อบเสียบ๊อบซื้อไปเพียบเลย
หนึ่งเขากับ
แล้วก็รัตนมงคลบอกว่าสวัสดีครับอ่าขนุนวันนี้มาช้านะ ต้นกล้าบอกว่า เย่ เอาเยเกอร์เนี่ยเยเยเกอร์คนเดียวของร้านใช่ป่ะนี่เย
ซิกเกอร์ครับซิกเกอร์
ฮะ ซีเกอร์แล้วเขียนเยเกอร์มาว่ะ ซีเกอร์นะครับ
พอ จี โอ ครับไม่กดเทค
เสียบ๊อบบอกไม่ได้มาติดเรียนรอดอเอ้า
สองเกตครับบัดดี้คอ
เรียนรอดอปีสี่ปีห้าหรือว่าอีกเสียบ๊อบเอาให้ดาวมาด้วยสิบดวงนะครับ
โอเคเมื่อทำชีวิตเพิ่มครับสกิล จี โอ หนึ่งเกต
สองเจ็ดนะ
ครับ
โพวาโดบอกว่าแล็กหายแล้วครับฮ่าฮ่าเขาจัดไม่ทันครับโดนแบนเมื่อวาน
เกตเลือดครับ
ต้าบอกว่า เชียร์พี่ต้าพิมพ์รักแล็กนาล็อกได้ ไอ้ต้านะ
คอครับ ฟาสนามครับเห็นเพื่อน
ตอน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่เล่าอะไรแป๊บหนึ่งตอนตอนพี่ต้าได้แชมป์ที่ ที่งานแข่งงานชื่ออะไรวะ อ่านั่นแหละงานที่พี่ลงในเพจ พี่เดย์ก็ถามว่า จะขอแบนแล็กนาล็อกแวนการ์ดเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมต้าบอกว่าไม่เป็นไรครับผม ผมแชมป์แล้วแทนที่มันจะบอกนะพี่พี่ก็ลืมสั่งบอกเอาให้หนักๆเลยแล็กเนี่ย
โอเคครับ
ไปตามเล่นแล็กทุกชุดเลยครับ
อาจจะเตะครับชิววิวจั่ว
ต่อไปต่อไป นันทพลบอกเน็ตเน็ตผมกากอ๋อเป็นที่เน็ตนี่เอง
สามคีย์ครับ
นั้นนะครับบอกว่าพี่ครับ
มาสู้ครับที่หนึ่ง
งานแข่งยี่สิบสี่ที่สำโรง
ผ่านครับ
ที่หนึ่งสายเด็กได้รางวัล
หานะ ห้าชัว
แค่ถ้วย อ่ะครับอันนี้พี่ไม่รู้อ่ะ
อืม
อ่ะแล้วนันทพลบอกเน็ตกาก ถ้าเยเกอร์ชนะตกลงเยเกอร์ป่ะเนี่ย
ซิกเกอร์ ซิกเกอร์
สุรเชษฐ์นะครับ
ฉันโร
สมสุรเชษฐ์สมจิต
ส่วนสร้างโลก
มันเป็น
ตัดไหม
เอาเลย
ซีเกอร์นะครับไม่ใช่เยเกอร์ เกียรติแลกนาล็อกแซวพิต้าบ๊อบเสียบ๊อบบอกเกียรติแลกนาล็อกแซวพิต้า
ทิ้งหนึ่งใบ ใช้สามนะ
ส่งดาวมาสิบดวง
แล้วก็จ่ายหนึ่งไลท์จวดสองใบ
มึง ส่งมาบ่อยๆเลยนะเงี้ย ต้นกล้าบอกว่าเชียร์พี่เตอ่า
ไม่ตัดนะ สอง
อ่าหมดสักทีเราจะได้ดูเกมกันแล้วอ่ะเดี๋ยวมาใครอยากรู้อะไรมาถามมาเลยนะทาง
อีอาเซล อาสามตามกว่าไม่ต้องจ่ายคอร์สจุดสอง
ทางไลฟ์
เอาเลยครับ
โอ้ยยา
บ๊ายบายเต้เต้
บ๊ายบายจริงนะพี่
รถเองใช่ไหมเนี่ย
บ๊ายบายจริงนะเนี่ย
เฮ้ยตามึงล้ำแล้วตอนเนี้ย
สอง ได้เทคชาร์จสามนี่หนึ่งนะ
เอาเลยครับ
มาเอาผมน้องรัก
นัดนะครับบอกว่าไม่มีใคร
มาชัก
pre-order ของเจม
มากาชาปองกับพี่หน่อยดิ
โคนกล่อง เอฟ ดี เลยเศร้า เอาเหรอ
มันเก่งมากเลยเนาะ แย่แล้ว
มันก็ยังพอมีอยู่นะครับยังจองกันได้อยู่
จะตีรับห้อง
ก็พอมีจองเข้ามานะครับ
อ่ามีการใบไหมครับ
ไม่มีไม่มีเลย
มีเกตครับ
เฮ้ยบังโหเนี่ยหัวกูบัง
ยกเลิกก็สามารถและทำลายครับ
ความเทพสวน
ลืมเลยเว้ย
โอเค
เซลสิทธิ์บอกว่าพอแลกไปคนดูเยอะมากเลยครับฮ่า
เศร้าสามคลิก
เฮ้ย ยี่สิบคนธรรมดาหลักหน่วยแล้วไลฟ์แต่ใหม่ๆเนี่ย
เพิ่มนะ
เออว่ะเฮ้ยคนดูเยอะขึ้นว่ะไม่มีแลก
วันนี้ไม่ได้มา ชาร์จจั่วครับหนึ่ง
เศร้าวะที่โน
เออว่ะเพิ่งสังเกตยอดคนดู จากหลักเดียวไปสองหลัก
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อาจจะตีนะครับจิววิวจั่ว
แต่ว่า แต่ว่าพี่ชมที่ผู้ชมทางยูทูบก็ยังยังมีอยู่พอสมควรนะ เราอย่าเส้นกลางเนี่ยเดี๋ยวนะเส้นกลางเนี่ยมันโดนไฟข้างบนพี่สะท้อนเราอย่าไปชนเส้นกลางมัน
อันนี้บัฟห้าพันเอาก่อน อ่า power หมื่นครับ ตีกลางครับ นี่เป็นสาม
บายบาย
เห็นด้วย
ครับ เป็นสาม
โอเคบายบายแปะแปะแปะแล้วก็ลิงไลท์สองแปะ
ตาตาตา เฮ้ย
ออก
<laughs> ตายแล้วพี่
เฮ้ยไปกดให้เขาก่อนดิ
อ่ะไม่ลิงไลท์ก็เป็นผิด
อ๋อลิงก์ไลน์เองใช่ไหมอ่ะไปจบเกมแรกอย่างรวดเร็ว
โอ้ย
ไปแก้แค้นหน่อยไปเต ตอนนี้ตาเตลงก่อน
โดนตัดเกรดเกิดเลย
ก็มีพนักงานนี่มือขยันมาเคลียร์ได้ครับมือขยันคือจีโน่แมนนะครับ บอกให้จีโน่แมนไปลองแข่ง วันที่วันที่เท่าไหร่นะนก
ก็แตกไกลรอบนะพ่อ
ไม่เป็นไรพี่
วันที่เท่าไหร่เชษ
เมื่อกี้แบบมือแบบ
ยี่ห้าใช่ไหม
มือมีมอนเตอร์ไง
วันที่ยี่ห้านี่
มีแต่ตัวใหญ่ลงไม่ได้อะ
แข่งที่สำโรงใช่ไหม
คิดสภาพไหมว่าอ่าเทมเปสอะเทมเปสเทมเปสสามใบในมืออะเบอร์โนวาสองใบ
สำมะโรงแข่งที่สำมะโรง ทาง ทาง ทางเคเคเขาจะจัดแข่งชิงโกซีดนะครับ เฮ้ยโกซีดเข้ารอบไหนวะ
ใครอยู่แบบไหนวะ
พี่ไปกระซิบพี่ไปกระซิบโกซีดเข้ารอบไหนพี่จำไม่ได้
ใครอยู่แบบไหนวะ อ๋อพี่ผม
แล้วแล้ว แล้วเหรียญเงินที่ต้ามันได้อ่ะ ร้อยยี่สิบแปดใช่ไหม ชัวร์นะเชษ ไอเชษตะโกนมาครับบอกว่า seed player ที่พวกเราได้กันที่ ที่พี่ต้ากับพี่แฟรงค์ได้มาเป็นเป็น silver นะครับเข้ารอบร้อยยี่สิบแปดคนสุดท้ายไปเลย ส่วนถ้าใครได้โกเนี่ย ที่จะแข่งวันที่ยี่สิบยี่ห้ายี่ห้าบอกว่า
เริ่มก่อนนะ
ยี่ห้านี้นะ
เอาเลยครับ
จะได้เข้ารอบสามสิบสองคนสุดท้ายไปเลย
ชัว
เดี๋ยวพี่จะส่งเด็กไปอีกดูนี่มันจะได้ไหมโกเนี่ย
ได้มาราชมังกรชาร์จเลือด
ไหนอุ้มไปรอบแรกอีกเบื่อจริงเลยอุ้มเนี่ย
ได้ส่วนสร้างโลกแต่สองจุดสอง
เอาเลยครับ
นั้นนะครับบอกว่าอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวข้ามก่อนข้ามดีกว่า ต้าบอกว่ารอบหน้า
ข้อสอง
ขอแลกชนแลกนะครับไอ้ต้าพี่เลนแล้วมึง
ตัดนะ
คนดูกูหายหมด
อ่าตรงนี้ตัด
นั้นนะครับบอกว่างานสำโรงยี่สิบสี่นี้ใครไปบ้างอ่ามันเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ พี่ยังไม่รู้เลยนะมีสามีน่าจะมีพี่นกพี่พี่นกพี่อุ้มพี่พี่ตาวแล้วก็ แล้วก็พี่เชษฐ์ เท่าที่รู้ตอนนี้
วางไว้ตรงนี้นะจะได้นำง่ายๆชาร์จเกต
พันลิตรบอกอยากดูลิสเอนเชน อยากดูลิสเอนเชนก็จัดไป
อ่า เซนจูเรียแต่สองเกียร มาลงจุดหนึ่งใบ แล้วก็แปะอ่า แล้วก็หลอดจากมือหนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สแปะเฟสแล้วก็ยิงไล่คนข้างล่างนี่อีกสาม
เอนเชนเป็นหนึ่งซีเกอร์เตเราเคยผ่าไปยังเนี่ย
ไม่อันนี้เด็กนี้
เฮ้ยเมื่อกี้พี่มือไปโดนหรอวะ
ไม่พี่
เอานะ
ไล่ลิงไล
เอาเลยไม่เคยผ่าใช่ไหม
อันลิฟเด็กนี้ยังไม่ขึ้น
อ่าเดี๋ยวผ่าเล่นๆแล้วกัน
อ่าก็สองใบ โว้ย
เฮ้ย เราช่อง
ทำไมมันทำไมมันเปราะบางขนาดนี้เนี่ย
เรา เราช่องมิสเตอร์นะครับ
วิ่งเล่น
เฮ้ยทำไมสำรองยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าเนี่ย
เกตเขาช่องขวานำไปบนเข้าโซ่
ถ้ายี่สิบสี่วันเสาร์ยี่สิบห้าวันอาทิตย์อ่ะ
ก็รู้แล้วว่า
ค่อยดูหน่อย
อ๋อเหรอยี่สิบสี่บัดดี้เหรอพี่ก็ไม่ได้โอ้ยลืมเดี๋ยวต้องไปดูเสียบัฟบอกไปวันที่ยี่สิบสี่อ่ะเสียบัฟไปด้วยนะ
อ่า อืม
ใครอยากเจอเสียบัฟก็นู่นเลยไปเคาะหัวที่นู่นเลยยี่สิบสี่เป็นน่าจะเป็นบัดดี้นะแวนมันยี่สิบห้า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ยี่สิบห้าแวนแน่นอนใช่ไหมอืม บัดดี้ไม่รู้ไอ้เพมจะไปเปล่า
ชิโน่ลิงไลท์แนวพ่อเป็นความเสียหายใช่ปะ
ใช่ครับ
เสียบัฟมาอีกสิบดวงนะครับโอ้ยรัวดาวสิบดวง
โอเค แต่สังเกต โอดาเอสโมได
อ่าเปิดข้อมูลมาหา
อ่าได้อีกตัวหนึ่ง
ยี่สิบสี่เป็นไร
บัดดี้
อ่าโอเคยี่สิบสี่เป็นบัดดี้นะครับ
จิงโกโกซีนะ
จิงโกซีนะครับแล้วก็วันอาทิตย์แวน
ได้แค่นี้เลยเทอร์นี้
ใครสนใจก็ไปเจอกันที่สำมะโรงนะครับ
สี่คิดครับ
วันวันอาทิตย์แวนจิงโกซีเหมือนกัน
โอเคครับ
อืม
ทัช
จั่ว
ไปสมัครหน้างานนะครับเพราะที่เว็บน่าจะเต็มแล้วพี่เห็นแวบๆของแวนเนี่ย
โรเซจากอะไร
แต่บัดดี้เต็มยังพี่ยังไม่ได้เข้าไปดู
ชาร์จจั่วครับเป็นเฟสครับ
เขาจะมีสมัครออนไลน์ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปสมัครหน้างานส่วนหนึ่งนะครับ
พอครับห้องสามทิ้งมือหนึ่ง ชาร์จเกต
นุก
เอาจูวิวจากกองขึ้นมือ
นุก
อ่าเคาน์เตอร์ตอนนี้ได้ใช่ไหม
ได้พี่ได้ได้
โอเคสามเกียรติเหมือนว่าเลย
อ๋อโอเค ว่าจะเจอ
เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้
เฮ้ยมันเริ่มสมัครกี่โมงวะ ตอนนั้นนุกบอกนะเมื่อกี้
ลงทับช่องช่องนี้นะ พี่ขอด้วยแปะ
ไหนว่าเดินชาติมาเปล่า เดี๋ยวชวนไอจีไปด้วยครับไม่ต้องชวนน้องแป้งไปน้องแป้งอยู่บ้าน
เอ้า
ชวนจีไปเปิดหูเปิดตา
ไม่ให้ไป
จบ
สองเกตครับ
ครับผม
ทีแรกก็เฉยๆนะผมให้แป้งไม่ให้แป้งอยู่บ้านให้แป้งผมไม่ให้ไปแล้ว เตเดี๋ยวอยากเข้ากลางอังเราไปแล้วกันนะ
อ๋อได้ได้
เตมีล็อตเวอร์ป่ะลืมถามว่ะ
ไม่มีครับพี่
ไม่มีนะอันนี้มีนะ
กาวแล้วก็ครับ จุดสอง ตีดากอนฮิวสองครับ
สัปดาห์หน้าพี่จะเป็นเป็นกฎพิเศษนะครับ
ทอยแคทครับ เพราะสนามเห็นเพื่อนครับ
ใส่แฟกได้สี่ใบเลยทั้งล็อตเวอร์ทั้ง
ไบโอ
เพื่อแหละ
ทั้งไบโอเลยนะครับแล้วอะไรอะไรขึ้นมาจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อย่างเช่นไบโอขึ้นมาจะเปลี่ยนเป็นล็อตเวอร์ก็ได้หรือล็อตเวอร์ขึ้นมาจะเปลี่ยนไบโอก็ได้
โมเวอร์ครับ
ครับผม
ใส่ได้ทุก clan ทุก world เอากฎพิเศษ
ยำรวมฮะ
ได้เอ็กชแนนครับ
แวนมีคนพิเศษไหมฮะ
ชัดเกตเกตด้วย
แหวนยังคิดไม่ออก
แล้วก็มือหนึ่งใบไปไปเก็บ
แหวนกฎพิเศษไม่ได้ครับเพราะว่า อี พี สิบสอง สิบสามมันเพิ่งออกเราอย่าเพิ่งไป ยุ่งกับ deck หลักมันเดี๋ยวรอสักพัก
เก็บเลือดครับ
ตอนยามว่างๆ
ครับ
เฮ้ย
เราจะตีครับ
ใช่
ชื่อจั่ว ตอนนี้มันเตอร์ทุกใบห้ามตายเลย
ใช่
โอเค
ห้ามอะไรนะ
อ่ามันจะไม่
ห้ามตาย
ไม่ไม่ถูกทำลาย
ตายครับ
ไม่ออกจากสนาม
เออก็นั่นแหละ
ไม่ออกจากสนามกรณีใดก็แล้วแต่ใช่ไหม
ตัวไหนมีเคาน์เตอร์แท็บบ้างไหม
ใช่พี่
ตัวไหนมีเคาน์เตอร์แท็บบ้างไหมพี่
ไม่มี
โอเคนั้นตีนี้เลยนะ
โอเค
ว่าสู้ยิงหนึ่งยิงหนึ่ง
ตีได้เลย
ก็ยิงไม่โดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดน
อ่าตีจะว่าสู้ฮิว
โอเค
ตียิงไม่โดน อ่าตัวนี้ตีครับ
โอเค
ก็สู้ครับฮิวตียิงไม่โดนอ่าดับเบิลครับ
ตีตัวไหนก็ไม่บอกตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
อ่าตีเท่านี้ครับ
ตีหลง
ซิลดาบครับเคาน์เตอร์คอ จากหลุมครับ
ตอนแรกเตจะปิดเกมแล้วใช่ไหมพูดทำแบบนี้
ตีครับ ตีตัวนี้ครับ เอามีเข้าครับ
เตะ
หมายถึงโดนปิด
เอามีเข้าหนึ่ง
เตะเตะนี่นั่งยิ้มแล้ว
เธอหน้าผมปิดไม่ได้ผมก็โดนปิดเองอ่ะ
จะว่าสู้ครับฮิวแต่ยิงไม่โดน
บอกเลยว่าเด็กเนี่ยแรงยามไหนจีโน่ยามบุก
เริ่มบุกครับ
เด็กเนี่ยยามบุกถ้าถอยหลังนี่หกล้มเลยนะครับ
ได้ครับเปิดสี่
เปลี่ยนเป็นมวยนี่บุกอย่างเดียวถ้าเขาถอยหลังนี่เขาหกล้มครับ ตอนนี้กำลังหกล้มอยู่ครับ <laughs> สู้เขาเตะเตะ
ส่งเลยครับเชื่อไปเก็บ เราสามารถเข้ามาได้นะ
นี่สิมันต้องไม่มีแรงแบบนี้
ไม่ขอเลย
ใช่ครับสนุกมากเลย
อ่าไฟนอลครับ
โอเค
ผ่านเลยครับ
โอเคเริ่มเทิร์นจั่วหนึ่ง
โอ้ตอนนี้
อยากรู้จังเสียบัฟเจ้าอะไรไปแค่เอา
เอออืมบอกด้วยว่าไม่ช้าแล้ว
เออ
ไม่ชาร์จสวนเลยสองเกตสอง
เออ
อืม
ไลท์สวนจุดสอง
อ่ะไม่ช้าไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง มันเป็นทางเลือกเราไม่ต้องบอกก็ได้
อืม
จั่วมาใช้เลย
อืม
โอ
เสีย้บัฟเอาแล็กไปเล่นเปล่าเสียบัฟบัดดี้เนี่ย
ครับ ครั้งนี้มันเบาๆให้แปดเอง มันเบาเนี่ยครั้งนี้แค่แปดเอง
สู้เขาเตเต้
แปดอืม
ขายกี่ใบ
อ่ะสติละ
ขายกี่ใบขายกี่ใบ
อ่ามือผมมี
นี่เขา
แปดใบ
นี่แปะไปแล้วเขาชักตัวนี้มาไว้ตรงนี้นี่นี่อาจจะเตรียมใช้นะเวลาเล่นเนี่ยดูมือคู่ต่อสู้เขาชักตัวชักมาแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว อ่ะแล้วเตรียมกระโดดแล้วพี่บอกเลยนะครับเวลาเล่นการ์ดเนี่ยนะอย่ามองแต่การ์ดตัว
อุ้ย
แปดสิบเอ็ด
เองมองคู่ต่อสู้เยอะๆ
สิบห้าลิงสิบห้าคี
แต่ถ้าคู่ต่อสู้สับไปสับมามันเนี่ยเตรียมใช้แล้ว
อันนี้ลิงก์สิบห้าคีย์นะครับทุกคน
ฮะ
อันนี้เตียแต่ตัวตีได้กี่รอบ
อันนี้สี่รอบคนนี้สามรอบคนนี้รอบหนึ่ง
โอ้
อ้าว รอบแล้วนี่กี่คีนี่กี่คี
สิบห้าพี่
ไม่ตัวเนี้ย
ตอนนี้แปดขี
เนี่ย
สี่ขี
อี
เจสเคล
ไม่ตายนี่หว่ารอบหน้า
ยกเลิกครับ ความสามารถผมมีจีบูอยู่เลือกการ์ดที่ทำการโจมตีหนึ่งใบทันนี้ครับจะไม่สามารถสแตนได้ตรงนี้
อ้าว
เอาจริงดิ
ครับ
อืม
ชับ
สวยละมึงแล้วเข้าป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เข้าครับยกเลิกครับ
ยศสตรี
โอ้ยกเลือกเลือกด้วยเหรอ
ไอ้กัดใส่มาจริงๆด้วยเว้ย
การ์ดจากเอส
เอาผมขอเคาน์เตอร์ตอนจบการต่อสู้ของตัวนี้
บี ทีศูนย์ห้า
จากไหนชินบีทีศูนย์ห้า
เทคดาบ
ครับ
ขอ
ผมยังทีเด็ดว่ะตัวเนี้ย
เขาก็สนามครับเห็นเพื่อนเกตจั่ว
ใช่
ใส่มาจริงด้วยครับ
แล้วเมื่อกี้เชนอะไรวะ
อันนี้ไม่อัน
ไม่มีมีเชนใช่
ไม่มี
ไม่มีเชนไม่เชน
ป่ะนี่เชนหนึ่งมึงยิงได้นะ
เชนครับ
ไม่ได้
โอ้โห
ว่างเปล่า
โอ้ยไม่นะ
เอนเชนยังไม่มีตัดเวท
อย่าละสิ
อะไรนะอีกทีดิ
อย่าเบ
เอนเชนยังไม่มีตัดเวท
อ๋อไม่มีเหรอมันจะไปมีชุดไหนรู้ไหม
นี่
มีแต่ว่าไม่ใช่นะ
มีป่ะเตมีป่ะ
เป็นมอนเตอร์
มีแต่ว่าไม่ได้หา
มีอยู่บนมือผมไม่ใช่ผมไม่ได้ใส่
เดี๋ยวสิ
อ่าตอนนี้โอชิพี่กำลังขายดีเลยนะ
อาตีใคร
เลื่อนเลย
Shopee Lazada TikTok มีหมดนะโอชิเนี่ย
สี่ครับ แค่สี่ แล้วก็สี่
เกิดเป็นลูกโอชิ
ยกเลิกหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้โห
นอกจากยกเลิกยัง
เนี่ยกินเยอะมากทัช
บวกเราแล้วลบเขาอีกเหรอ
ดูดเลือด
อะไร
โอเค
อ่าเซบาบอกยี่สิบสี่บัดดี้ยี่สิบห้าแวน
บีดอนครับ
เซบาบอกผมไม่เอาแล็กลงครับเอาอย่างอื่น
ฮะ
บีดอน
ลงครับ
สองเจ็ด
เปลี่ยนเป็น Lost World นะครับ
Oh my god
เอาให้ตายไปเอาให้สนิท
ครับ
เว้ยมันยิงแค่ห้าพันเองป่ะผม ไม่ได้ยิงแค่ห้าหมื่นเองป่ะผม
เกรดก็ไม่มี
ครับผม
โอ้ my god ไอ้พวกชื่อไปซ้ำกันอย่างละหนึ่งใบในเด็กฉันหายไปไหนหมด
จั่วครับ
ยอมรับแล้วเตรียมถอยหลังไล่เตมึง
ชาร์จจั่วครับ
พลังก็เยอะด้วย
เมนเฟสครับ คอครับ
โอ้โห
Vanity Destroyer
เดี๋ยวซอยหยา
มีปัญหาการออกจากสนามไหม
อ่าไม่ตอนนี้ไม่ละ
เราจะตีครับจิบวิวจั่ว
แมว
ยี่หมื่นห้าใช่ไหม
สามหมื่น
อ๋อสามยี่เท่าไหร่พี่
เฮ้ยไม่ดิ เจ็ดชื่อห้าหมื่น
โอ้โห
ห้าหมื่นเนาะ
ยาไหนตัวไหนยืนห้าหมื่น
กำลัง
โอ้ยโย เฮ้ย
สามหมื่น
เฮ้ยมันหนักเหมือนกันเว้ย
ใช่
อันนี้บวกบัฟห้าพันนะพี่นี่ก็บัฟ
เฮ้ยแข่งกันนะ
ห้าพันห้าพัน
เออโบไปเถอะห้าหมื่นตีเข้าก็เอาเลย
สามหมื่นสี่หมื่นห้า
ครับ
นี่ก็แท็กอีกหมื่นครับห้าหมื่นห้าตีกาครับอ่าไม่ต้องตีนี้
กี่คิ
อ่าไม่ตีครับเอาอันนี้ต้องหลุด
อันนี้เชนหนึ่ง
เชียบ
ทีเบอร์วิวจวดแล้วใช่ปะ
เอาไหนลงหลุม มีเพนเทรตไหม
จั่วแล้ว อ่าไม่มีครับ
อ่าไม่มี
ไลท์ลอส
ตูม ตายฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่
อ่ะตบมือกันหน่อยเร็ว
ลอส
โน้ตแพนกล้องหน่อยโน้ต
Oh no.
อ่าเราจะแพนกล้องไปดูผู้ชนะนะครับสำหรับ Facebook ส่วนทาง YouTube เราจะ
เก็บทุกอย่าง
ให้ดูหน้าไม่ได้เพราะยังเป็นมิสเตอร์กันอยู่
ครับผม
อ่ะคุยกับกล้องหน่อยแล้ว
ครับ
ว่าไงวันนี้รู้สึกง่ายไหม
อ่าไม่
อ่ะคุยกับกล้องก่อน
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
รู้สึกง่ายไหม
อ๋อบอกดิว่าหมูมากครับหมู
ไม่ครับ
อื
อ่าไม่กล้าบอกผมเป็นเด็กครับ
ม
ผมไม่กล้าเดี๋ยวพี่เตตอบเอาครับไอพี่เตเขาโลกสวยเขาไม่กล้าหรอก
ใส่ไปนั้นมาจริงๆด้วยนะ
ครับผม
อ่ะแล้วดูทางพี่เตดิ
ไหนพี่เต้ครับ
แต่วันนี้เป็นไรทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่ง่ายดายยังวะง่ายดายจัง การ์ดไม่ขึ้นเหรอ
เกมแรกการไม่ขึ้นพี่ส่วนเกมสองอะไอพวกตัวที่แบบใส่ยัดหนึ่งใบเน็กมันหายไปไหนหมดไม่รู้
ก็คือไม่ขึ้นทั้งสองเกม
อืมไม่ขึ้นทั้งสองเกม
เรามีวิธีแก้ไหม
เรียงกองครับ
โกง
เล่นกอล์ฟ
โกง
แหม่
แก้แล้วถ้ามันจะเกิดอีกอะทำไงดีอะเต เราจะแก้ปัญหานี้ไงอ่ะพี่ถามจริงๆอันเนี้ย
ฟอยครับ
ปรับดิสไหม
ทำไงดีต้องปรับ list ไหม
ปรับ list พี่เพราะว่า list ผมยังขาดพวกของมาเก่าอยู่
ปรับดิสให้มันสมดุล
เราหาไม่ได้เอาอยู่ชุดเก่าไหนอะ
โอ้ตั้งแต่ภาคดีอะพี่
โอ้โหดีด็อกอะเหรอ
โอ้โห
เออ ภาคที่มันดีอะ
แล้วไปพวกห้าเก้าอะไร
ใบอะไร
ซิกเกอร์ซิกเกอร์
ไม่มีเหรอ
เอส พี ไม่มีพี่
ไม่มีเลยพวกออกห้าเก้าหกเก้ามันไม่มีเลย
อ๋อ
เหมือนหกเหมือนห้าเก้าหกเก้ามันจะมีไอ้ตัดเวทของเลเจนด์อยู่ที่เป็น monster อันนั้นต้องไปหาเหมือนกัน
ห้าเก้าอ่ะ
ห้าเก้าน่าจะเป็นห้าเก้าซิกเกอร์มีไอ้จ่ายสอง
พี่
gauge สอง life ตัดเวท
อยู่ชุดไหนจำได้ไหม
จะได้ว่าเป็นดูเอซิกเกอร์น่าจะชุดแรกวิห้าเก้าชุดแรก
สี่เก้าเปล่า
โอ้แรกๆเลย
เฮ้ย
สี่เก้าเปล่าพี่
สี่เก้าสี่เก้า
เฮ้ยเฮ้ย
สี่เก้า
ก็
อ๋อไอ
ใช่ใช่
แรกๆอะสี่เก้า
ไอ้ตัดเวทนะไอ้ตัดเวทตัวดำๆอ่าใช่ของเพิ่มอ่ะ
ที่อยู่ให้ใน ในกล่องนั้นใช่ไหม อ๋อ
สี่เก้าครับ
ไอ้นั่น
โหจะหาได้ไหมเนี่ย
แต่
โอ้ย
พี่
เอาละครับก็
ดึกดำบรรพ์เลย
พี่เดี๋ยวผมมีนะ
เอา
เอ้ยมีเหรอ
ล่ำลากันด้วย
เอามาหน่อยนะพ่ออม
อ่ะได้พี่ได้
อ่าพ่อผมมีอ่าดิวครับดิวปิดดิว
ครับ
พ่อผมใจดีอ่าดูหน้าแชมป์กันก่อนส่วน
ครับ
ส่วนทาง YouTube จะให้ดูไม่ได้นะครับให้ดูแค่ มือแล้วกันที่เขาเก็บไปอ่านยังทุบก็บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย